ครับผลจากการทำแอร์แวะแล้วนะครับน้ำจากถังเตี้ยๆเนี่ยนะครับ ก็จะอย่างที่เห็นนะครับ จากที่ห่างจากถังมานะครับ ก็จะพุ่งได้ไกลนะครับ อันนี้เป็นตอนที่2ของการทำแอร์แวะแบบ บ้านๆเรานะครับ ก็สูง ประมาณ 40 เซน 50 เซนนะครับ สูง 40-50 เซนตอนนี้เป็นท่อ3นิ้ว ปกติเราก็ใช้ท่อ2มาลดเป็น1ตอนนี้3ลดเป็น1เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า แหวกแนวหน่อยทดลองนะครับขั้นทดลอง ผลก็อย่างที่เห็นนะถังเตี้ยๆแค่ใช้ท่อส้วมนะครับ ท่อถังเกิดส้วมนี่ห้าท่อนะครับ ก็ขึ้นไปตั้งไว้เฉยๆนะครับ มันก็อย่างที่เห็นก็ใช้ได้ครับใช้ได้ เพราะว่ามันไม่สูงลงทุนไม่มากนะครับ ท่อก็ท่อนละ 70-80 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ก็แล้วแต่ร้าน ส่วนถังก็แล้วแต่ขนาดนะครับ มีตั้งแต่ 3,000 4,000 ขึ้นไป ก็พอกล้อมแก้มได้นะครับ น้ำก็มาจาก ส่งมาจาก ปั๊มอื่นถังอื่นนะครับ ที่เราเอามาสำรองเอาไว้ ก็พอ กล้อมแก้มได้นะครับ อย่างที่เห็นพุ่งดีครับพุ่งดี รายงานเท่านี้นะครับยังไงก็ไปทดลองดูครับก็เรียกว่าแอร์แวะนะครับแอร์แวะ <laughs> เอามาต่อท่อเฉยๆนะครับเอามาต่อท่อเฉยๆเท่านี้นะครับ